สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวการแลกการ์ดโปรโมหรือการ แลกการ์ดแบทเทิลสปิริตนะครับ ที่เป็นคูปองครับ นี่ครับ ก็มีอยู่สี่ส่วนนะครับ ส่วนแรกคือวิธีสะสมครับ สองคือ หัวคือมันจะฮีโร่ทาง การ์ตูนคลับ หรือ ว่าช่อง 9ก็ได้ครับ ช่อง 9 หรือจะเอ็มคอทก็ได้ เอ็มคอทจะมี 4 โมงนะครับ แล้วนี่ก็คือชื่อชั้น ชื่อที่อยู่ของเรานะครับ เบอร์โทร อีเมลนะครับ นี่ก็เป็น มังกรปีศาจเพลิง กวด มีเฉพาะ 3,000 ท่านแรกนะครับ เป็นสีแดง เป็นธาตุแดง พลัง 10,000 ครับ เราจะมา ซื้อวิธีครับ ตอนแรกต้องมีซองแบบนี้ครับ แล้วเป็นอะไรก็ได้ให้มี ที่อยู่ในปั๊มข้างบนได้เลยนะครับ ติดสแตมป์ 3 บาทหรือ 5 บาทก็ได้ครับ ติด 3 บาทเลยก็ได้ครับ แล้วเราก็ทำอย่างนี้ครับ ทำการเปิดซองอย่างนี้ครับ แล้วเขียนที่อยู่ในนี้เรียบร้อยครับ แล้วก็ใส่อย่างเงี้ย แล้วก็ปิดอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ต้อง ปิดนะครับ นี่ครับ แต่ส่งส่วนนี้จะส่งก็ได้ไม่ส่งก็ได้ ผมจะไม่ส่ง และอันนี้จ่ายหน้าซองสมบัติแล้วที่ตามอันนี้สิ แต่ว่าเขาอาจจะสงสัย ในคูปองส่วนที่สองไม่ได้ใส่ในนี้ ใส่ซองเลยดีกว่า คูปองส่วนที่หนึ่งกี่ใบก็ได้ครับ ก็เปิดอันนี้ครับ อันนี้จะถึงบ้านที่ชื่อตัวเองครับ หมู่ตัวเอง มีซองก็จะได้เปิดซองนี่ แล้วก็ใส่เข้าไปครับ แล้วเราก็มันจะมีการแกะนี่ก่อน ปิดอย่างนี้ครับ แล้วก็ใส่ตู้หรือว่าจะไปส่งที่ไปรษณีย์ก็ได้ครับ แต่ผมจะไม่ปิดนะครับ เพราะผมส่งไปแล้วครับ ก็จบการรีวิว นี่แค่นี้นะครับ พอส่งไปประมาณ 2 สัปดาห์หรือ 2 สัปดาห์กว่าๆ ก็จะน่าจะกลับมา ถ้านานจัดก็ประมาณ 3 อาทิตย์ครับ ถึงจะการรีวิวครับ